ช่องระฆังทองสวัสดีครับ คลิปนี้เป็นแนวทาง รัฐบาลไทยของอาจารย์แบงค์จัดให้ งวดวันที่ สิบหก ธันวาคม สองห้าหกแปด แนวทางรัฐบาลไทยงวดนี้ ให้ชุด สาม ตัว หนึ่ง สอง สาม และ สี่ หก แปด จอหนึ่ง สอง สอง สาม สี่ หก สี่ แปด อัด หนึ่ง สาม แนวทางรัฐบาลไทยฉบับเม็ดเดียวงวดนี้ สาม เจ็ด เก้า จับวิน สาม เจ็ด สาม เก้า และ เจ็ด เก้า
ชอบเลขตัวไหนอย่าลืมตัดเล่นนะครับ แนวทางโดย อาจารย์แบงค์จัดให้ เป็นเพียงแนวทางเท่านั้นนะครับ เลขมีเข้ามีหลุด ชอบตาม ไม่ชอบผ่านก่อนนะครับ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมคลิปนี้ ขอให้เฮงๆ ปังๆ ถูกหวยรวยเบอร์ โชคดีเป็นเศรษฐีในเร็ววัน ถ้าชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องระฆังทองด้วยนะครับ สวัสดีครับ